จากอีสานมาอยู่กรุงเทพได้บ่กี่เดือนก็คิดฮอดบ้านแล้วพี่น้อง แล้วก็คิดฮอดแนวกินอีสานบ้านเฮาแฮงค่ะ พอดีได้ซุปก้อนแกงอ่อมมามื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดแกงอ่อมก็สิเฮ็ดเป็นแกงอ่อมพวงไข่เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิหั่นผักไว้รอเฮาก็สิเพิ่มความแซ่บด้วยบักพริกแล้วก็หอมหัวแดงค่ะ อันนี้คือที่เด็ดของเฮาค่ะ ซุปก้อนแกงอ่อมไผเฮ็ดก็แซ่บเฮาแค่ซื้อผักซื้อไก่มาใส่บ่ต้องยุ่งยากเรื่องเครื่องแกงเลยเพราะส่วนประกอบต่างๆอยู่ในก้อนนี้แล้วค่ะ สบายคักพี่น้องสมัยนี้ อันนี้เฮาก็สิรวนพวงไข่ให้มันสุกก่อนพอสุกแล้วเฮาก็เติมน้ำลงไปคันน้ำมันน้อยก็เติมลงไปอีก มาถึงเวลาใส่ซุปก้อนแล้วค่ะ ใส่ลงไปก้อนหนึงเนาะใส่ลงไปแล้วก็คนๆให้มันเข้ากันค่ะรอให้หม้อเดือดก่อนแล้วเฮาจังใส่ผักลงไปอีกเทื่อนึงผู้ใดมักนัวๆก็ใส่น้ำน้อยๆผู้ใดมักบ่นัวก็ใส่น้ำเติมเข้าไปอีกป๊าดหม้อเดือดแล้วเป็นตาแซ่บแฮงพอใกล้สิได้ที่เราก็ซีมเบิ่งค่ะ อันนี้เฮาบ่ได้ใส่อีหยังเพิ่มเนาะเฮาใส่แค่ซุปก้อนแกงอ่อมก้อนเดียวใกล้สิสุกแล้วใกล้สิได้กินแล้วเสร็จแล้วค่ะพี่น้องแกงอ่อมพวงไข่ของเฮากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแฮงแซ่บแฮงเว้าแล้วก็สิไปหาข้าวเหนียวมากินกับก่อนบัดทีนี้ซุปก้อนแกงอ่อมของตำปากเปิดผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บค่ะพี่น้อง